สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูตองนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 สิ่งรอบตัวเรานะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆนะคะ มารู้จักกับสิ่งมีชีวิตรอบตัวเรา เอ๊ะสิ่งมีชีวิตรอบตัวเราคืออะไร แล้วมันมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ สิ่งมีชีวิตรอบตัวเรา สิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ มีอยู่มากมายเลยนะคะ ได้แก่พืช แล้วก็สัตว์ รวมถึงมนุษย์นะคะ ที่อาศัยอยู่รอบๆตัวเรา เรารวมเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าสิ่งมีชีวิต ทีนี้เรามาดูนะคะว่าสิ่งมีชีวิตคืออะไร คุณครูได้บอกไปแล้วว่าสิ่งมีชีวิตก็คือสิ่งที่เป็นพืชสัตว์แล้วก็มนุษย์นะคะ เราเรียกว่าสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ล้วนมีความสัมพันธ์กัน พืชเป็นผู้ผลิต เพราะว่าพืชเนี่ยสามารถสร้างอาหารเองได้ เมื่อมันมีน้ำ มีแสง แล้วก็มีอากาศนะคะ พืชสามารถเคลื่อนไหวได้นะ แต่เคลื่อนย้ายที่เองไม่ได้ ขับของเสียในรูปแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกทางใบ โดยผ่านการหายใจ ส่วนสัตว์ก็เป็นผู้บริโภค เพราะว่าสัตว์ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ ต้องกินพืชหรือว่ากินสัตว์อื่นเป็นอาหารนะคะ สัตว์สามารถเคลื่อนไหวแล้วก็เคลื่อนที่เองได้นะคะ ขับของเสียในรูปของเหงื่ออุจจาระปัสสาวะ แล้วก็การหายใจนั่นเอง ทีนี้เรามาดูสิ่งมีชีวิตที่เป็นพืชนะคะ ยกตัวอย่างอะไรคะ ต้นกล้วย ต้นมะพร้าว ต้นกล้วยไม้ ต้นทานตะวัน ต้นมะละกอ แล้วก็ดอกบัวนะคะ อันนี้เราเรียกว่าสิ่งมีชีวิตที่เป็นพืชนะ คุณครูต้องทบทวนให้อีกรอบนึงนะ ต่อมาค่ะ สิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์เราได้ดูในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะ จำได้แล้วนะว่ามีอะไรบ้าง เช่นช้าง นก สุนัข ผีเสื้อ แล้วก็ปลานะคะ เหล่านี้เราเรียกว่าสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์นั่นเอง เอาละค่ะ ทีนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะ คุณครูตองมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆได้ทำนะคะ ในหน้าที่ 14 15 16 แล้วก็ 17 นะ เดี๋ยวเรามาดูในหน้าที่ 14 กับ 15 กันก่อนนะคะ ในข้อที่ 1 ค่ะ ให้เด็กๆสังเกตแล้วก็รวบรวมข้อมูล แล้วก็ระบุชื่อพืช โดยเลือกตัวอักษร เขียนลงไปในวงกลมใต้รูปภาพให้ถูกต้องนะคะ ตัวอย่างเช่น ภาพที่ 1 นะคะ รูป ต้นมะพร้าวคำว่าต้นมะพร้าวคือตัวอักษรไหนคะ ตัวอักษรตัว e เด็กๆก็นำตัวอักษรตัว e มาเขียนในวงกลมให้ถูกต้องเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เมื่อเติมตัวอักษรในหน้าที่ 14 เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาดูในหน้าที่ 15 กันบ้างนะคะ ให้เด็กๆสังเกตแล้วก็วิเคราะห์ภาพ แล้วก็ระบุชื่อสัตว์ให้ถูกต้องค่ะ ดูภาพที่ 1 ภาพที่ 1 ตัวอย่างนะ รูปอะไรคะเด็กๆ มันคือรูปปลานั่นเองนะคะ เด็กๆก็เขียนคำว่าปลอาปลาเขียนด้วยลายมือที่สวยงามนะ เขียนให้ครบทุกภาพเลย หลังจากที่ทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 14 แล้วก็หน้าที่ 15 เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าถัดไปกันเลยค่ะ
ถัดมานะคะในหน้าที่ 16 และหน้าที่ 17 นะคะ ในข้อที่ 3 นี้นะคะคุณครูจะให้เด็กๆวาดภาพแล้วก็ระบายสีนะคะ พืชและสัตว์ในท้องถิ่นที่นักเรียนรู้จักและชื่นชอบมาอย่างละ 1 ชนิดนะคะ พร้อมทั้งระบุชื่อและจัดจำแนกว่าสิ่งมีชีวิตที่เด็กๆวาดนั้นเป็นพืชหรือเป็นสัตว์นะคะ โดยในหน้าที่ 16 นะคะ ในช่องสี่เหลี่ยมสีฟ้าๆกรอบสีฟ้าๆนี้ คุณครูจะให้เด็กๆวาดสิ่งมีชีวิตที่เป็นพืชนะคะ แล้วก็เขียนชื่อพืชมา1ชนิด พร้อมกับทำเครื่องหมายถูกนะคะ ในช่องของพืชนะคะลงไป ส่วนในหน้าที่ 17 ให้เด็กๆวาดรูปสัตว์มา1ชนิดที่เด็กๆรู้จักนะคะ พร้อมกับเขียนชื่อสัตว์ แล้วก็จำแนกทำเครื่องหมายถูกลงไปในช่องของสัตว์นะคะ เมื่อเด็กๆวาดภาพเสร็จแล้วระบายสีให้สวยงาม แล้วก็ถ่ายรูปนะคะ พร้อมกับส่งงานคุณครูนะคะ ในลิงก์ที่คุณครูแปะไว้ให้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ